นังสือ Trust Your Vibes นะครับ ชื่อไทยก็เชื่อ Sixth Sense ของคุณ
อ๋อ เล่มนั้นเองค่ะ
ครับ ในวิดีโอนี้เขาก็แนะนำไว้หลายวิธีเลย จริง ๆ มีถึง 33 ข้อเนี่ย
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แต่วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีวิธีไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้าง แล้วก็ผู้เขียนเขาเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้กับการปลุกเซนส์หรือสัญชาตญาณของเรายังไง
ค่ะ คือจุดเริ่มต้นสำคัญเลยนะคะ ที่วิดีโอเขาเน้นมาก ๆ ก็คือการเปิดใจยอมรับก่อน ว่าความสามารถแบบนี้มันอาจจะมีอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้ว
อืมอืม
ตามแนวคิดของเขาการเชื่อตรงนี้ก็เหมือนเป็นก้าวแรกเลยค่ะ
เข้าใจครับ งั้นมาเริ่มที่กลุ่มแรกเลย เรื่องกายกับใจ
ได้ค่ะ
ข้อเสนอแรกสุดเลย คือให้ยอมรับไปเลยว่าเรามีเซนส์นี้อยู่แล้วตั้งแต่เกิด
ใช่ค่ะ ไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว
แล้วทีนี้ก็มาถึงวิธีปฏิบัติอย่างการดูแลร่างกาย ทานอาหารดีๆ นอนให้พอ
ค่ะ
พื้นฐานเลย
แต่ที่น่าสนใจคือในวิดีโอเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพเฉยๆนะคะ แต่เหมือนการเตรียมภาชนะของเราให้พร้อมรับสัญญาณที่มันละเอียดอ่อนขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ แนวคิดที่เขานำเสนอก็คือ สุขภาพกายที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่แข็งแรงอย่างเดียว แต่มันทำให้เราเป็นเหมือนเครื่องรับที่ไวขึ้น
อ๋อ
ค่ะไวต่อข้อมูลหรือพลังงานที่อาจจะมองไม่เห็น การดูแลร่างกายก็เลยเหมือนการจูนเครื่องรับของเราให้ชัดขึ้นว่าง่าย ๆ ครับ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพดีค่ะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ
อืม อันนี้ก็น่าสนใจ
ค่ะ ให้ลองออกไปข้างนอกบ้างอย่างน้อยสัก15 นาที วิดีโอเขาใช้คำว่าช่วยขัดเกลาออร่า
ค่ะคำนี้เลย
ค่ะ
ซึ่งผมตีความว่าอาจจะหมายถึงการช่วยเคลียร์พลังงานวุ่นๆรอบตัวเราทำให้รับสัญญาณข้างในได้ดีขึ้นมั้งครับ
ก็น่าจะเป็นไปได้ค่ะ แล้วก็ยังเน้นเรื่องการฟังเสียงร่างกายด้วยนะคะ
ใช่ใช่เช่นตื่นมาให้ลองสแกนความรู้สึกทั่วตัว หรือสังเกตอาการแบบขนลุกแปลกๆ ระหว่างวัน
อืม
ผู้เขียนเขามองว่าสิ่งเหล่านี้จริง ๆ มันก็เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ การสังเกตสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ทางกายพวกนี้ละค่ะ ที่มันสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการเป็นเครื่องรับที่ไวขึ้น คือไม่มองข้ามไปง่าย
ครับผม ทีนี้ไปต่อกันที่กลุ่ม 2 เรื่องสภาวะจิตใจกับสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็น่าสนใจ มีข้อแนะนำอย่างการทำชีวิตให้ง่าย
ๆ อืม อันนี้ชอบจัง
ครับ รักษาใจให้สงบ ปล่อยวางการควบคุม แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เขาเรียกว่าจักรวาล
ค่ะ ซึ่งอาจจะหมายถึงการเชื่อในโฟลว์ของชีวิต หรือพลังงานนำทางที่ใหญ่กว่าตัวเราอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับ รวมถึงการทำสมาธิ หรือแค่นั่งเงียบๆก็ได้วันละสัก 10 นาที
ค่ะ การลดความซับซ้อนวุ่นวายทั้งข้างนอก เช่นของรกๆ หรือข้างในคือความคิดฟุ้งซ่านเนี่ย
ครับ
ตามแนวทางนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างพื้นที่ว่างในใจให้เราได้ยินเสียงของสัญชาตญาณชัดขึ้น เหมือนลดเสียงรบกวนรอบข้างอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แล้วก็ยังมีเรื่องการจัดระเบียบสิ่งรอบตัวด้วย เช่น เคลียร์บ้าน โต๊ะทำงาน
ค่ะ อันนี้เหมือนกันเลย
คือเขาเชื่อมโยงว่าความรกข้างนอกมันสะท้อนความยุ่งเหยิงข้างใน ซึ่งอาจจะไปบดบังการรับรู้ที่ละเอียดอ่อนได้
ใช่ค่ะ การเคลียร์ของก็เลยไม่ใช่แค่ทำความสะอาด แต่เหมือนเคลียร์ช่องสัญญาณให้โล่งด้วย
ครับ แล้วก็เรื่องคำพูดการเลือกใช้คำบวกบวกเลี่ยงนินทา อันนี้ก็เป็นการสร้างพลังงานดีๆ รอบตัวตามแนวคิดนี้เหมือนกัน
ทั้งหมดนี้ก็ตอกย้ำนะคะว่า สภาพแวดล้อม ทั้งทางกายภาพ ความคิดหรือข้อมูลที่เราเสพเนี่ย มันมีผลต่อการรับฟังสัญญาณภายในตัวเรามาก ๆ จากมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ค่ะ
ครับผม มาถึงกลุ่มถัดมา อันนี้เน้นการฝึกฝนจริงจังเลย
ค่ะ ลงมือทำ
เช่น การบันทึกความคิดดีๆ หรือไอเดียที่มันแวบเข้ามา ทันที
อ๋อ อันนี้สำคัญ
ครับ ก็บอกว่าความคิดพวกนี้มันมาเร็วไปเร็วมาก ต้องรีบจด
จริงค่ะ บางทีแป๊บเดียวก็ลืมแล้ว
ใช่ครับ หรือการหาเพื่อนที่สนใจเรื่องคล้ายๆกัน มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ค่ะ การมีกลุ่มสนับสนุนก็ช่วยได้เยอะ
รวมถึงการมองหา role model คนที่เป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตโดยอาศัยสัญชาตญาณ
ค่ะ ประเด็นสำคัญที่เขาพยายามจะสื่อก็คือการพัฒนาเซนส์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของรอเฉยๆ แต่มันคือการลงมือฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เหมือนเราฝึกทักษะอื่นๆเลย
อืม
การมีเพื่อนคุย การดูคนที่เขาทำได้ หรือแม้แต่การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ แล้วก็ปรับมุมมองให้มองปัญหาเป็นโอกาส อันนี้ก็เป็นการเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่สัญชาตญาณอาจจะชี้แนะเราค่ะ
ครับ เข้าใจเลย กลุ่มสุดท้ายแล้วครับ เป็นเรื่องการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว
ค่ะ การบูรณาการ
มีแนวทางน่าสนใจ อย่างการฝึกมองคนอื่น สถานการณ์ด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่รีบตัดสิน
อันนี้ยากแต่ดีนะคะ
ครับ พยายามมองหาข้อดีในคนอื่น ในตัวเอง เขาใช้คำว่า ใช้ความรักนำทาง ซึ่งก็คือมองด้วยใจที่เปิดกว้าง มีเมตตา
ค่ะ แล้วก็เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการหัวเราะบ่อยๆ ผ่อนคลายกับความผิดพลาดบ้าง หรือให้เวลากับงานศิลปะอะไรพวกนี้ก็ช่วยลดความเครียดความเคร่ง ซึ่งอาจจะไปบล็อกการรับรู้ภายในได้ ว่าควรศึกษาเพิ่มเติมให้ดี โดยเฉพาะถ้าจะใช้กับการตัดสินใจเรื่องสำคัญ
ใช่ครับ เขาก็ย้ำอยู่เหมือนกัน โดยรวมแล้วนะครับ สิ่งที่วิดีโอเขาสรุปมาเนี่ย มันชี้ให้เห็นว่าการพัฒนา Sixth Sense ในมุมมองเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติเพียวๆ
ค่ะ
แต่มันเป็นเหมือนวิถีชีวิตที่รวมเอาการดูแลตัวเองทั้งกายทั้งใจ การปรับทัศนคติ การมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก แล้วก็การฝึกฝนการรับรู้อย่างต่อเนื่องเข้าไว้ด้วยกันหมดเลย
สรุปได้ดีเลยค่ะ ก็คือจากแหล่งข้อมูลนี้นะคะ การพัฒนา Sixth Sense ไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรขนาดนั้น แต่เป็นการฝึกทักษะการรับรู้ที่ละเอียดอ่อน ผ่านการปรับทั้งกายใจแล้วก็สิ่งรอบตัวเรา
ค่ะ มันเชื่อมโยงกันหมด ลองเลือกสักวิธีที่ฟังดูแล้ว น่าสนใจหรือทำได้ง่าย ๆ ไปลองปรับใช้ดูก่อนก็ได้ครับ เช่น ลองสังเกตสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ จากร่างกายในแต่ละวันดู
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ ขอฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะ จากมุมมองที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้ สัมผัสที่ 6 อาจจะเกี่ยวพันอย่างมากกับการฟังอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ฟัง หมายถึงยังไงครับ
คือฟังเสียงข้างในตัวเอง สังเกตสัญญาณรอบตัว รับรู้ถึงบรรยากาศ ความรู้สึกของผู้คนรอบข้าง
อ๋อ ครับครับ
ลองทบทวนดูว่า มีสัญญาณอะไรบ้างในชีวิตประจำวันที่เราอาจจะรับรู้อยู่แล้ว แต่บางทีเราก็เผลอมองข้ามไปหรือเปล่า
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ การหันกลับมาใส่ใจสิ่งเหล่านี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเชื่อมต่อกับเซนส์หรือญาณทัศนะในตัวเราก็ได้นะคะ